ปัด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  มึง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 บัดติดอ่างติดอ่าง มาตรวจแปลงอ้อยครับพี่น้อง อ้อยก็งามงาม นี่ครับ แวบๆเห็นก็ยังเห็นเห็ดดอกหนึ่ง มันเห็ดอีหยังสินี่ เห็ดปวกตัวพี่น้อง เห็ดปวก มีมูลบ่นอ โอ้นี่ครับนี่ครับ นี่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  โอ้ นี่ครับ เห็ดปวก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  เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก นี่ครับโอ้ โอ้อยู่เป็นจุ่มเลยครับ เดี๋ยวเขาย่างมาอีกก่อน พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดีครับ โอ้โห โอ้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  สีเทาเราก็มีครับ แต่ว่าก็แกงคือเก่าแล้วกันสีเทาก็ได้มั้งครับ ดอกมัน ดอกมัน โอ้ดอกนี้งามครับ ดอกนี้งามครับ นี่ครับเต็มเลยครับ โอ้ย พี่ทางพี่ครับพี่น้อง ปัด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  มึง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 บัดติดอ่างติดอ่าง มึงครับพี่น้องมึงครับ ปวด ปวด ลากอยู่ เบิ่งเสียงสิเก็บเห็ดเบิ่งนะบัดนี้ มึงมึงมึงกอดหลายแต่ พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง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  เบิ่งบุญครับแม่นหมดเลยครับนี่ แม่งบัดนี้ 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 เบิ่ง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  โอ้พี่น้องเห็ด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  เห็ดบวกล้วนๆเลยครับ อยู่ในนี่แม่นหมดเลยครับพี่น้อง อยู่ในอุ้มนี่แม่นหมดเลยนี่ แม่นหมดเลยครับนี่เห็ดปวกเลยครับ นี่ครับแม่นหมดเลย จุ่มนี่น่าสิได้ เป็นกระต้าครับพี่น้อง โอ้เหยียบซะเนาะ เดี๋ยวหาบางจุ่มไหม หาอีก โอ้โอ้ เหยียบ แม่ง อันนี้ก็แม่นครับ ป๊อด เอานี่แม่ แม่นหมดครับ แม่นหมดเลยพี่น้อง แม่น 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 แม่นหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวเสี่ยงขออนุญาตเก็บจักคราวก่อนเด้อครับ ขออนุญาตเก็บก่อน มาผู้เดียว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ มันสิได้น้อยได้หลายปานใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันครับ โอ้ย พี่น้อง ภาพอาจสิสั่นจักหน่อยเด้อครับ ผมเก็บ พี่น้องนี่เบิ่งนี่ เบิ่ง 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 ซ้อนกันอยู่ พู้นน่ะ ทางนี้ก็สุบๆ อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย พู้นครับ แม่นหมดเลยครับนี่ อันนี้แม่นหมดเลยครับนี่ เดี๋ยวผมเก็บก่อนเด้อ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มถุงนี่ครับ ถุงบักใหญ่ ประมาณ 2 โล 3 โลพู้นล่ะ นี่ครับ แต่เสียดายมันดอกเฒ่าแล้วครับพี่น้อง นี่ พวกนี้เอาก็บ่ได้ครับ อยู่ในนี่จับบ่ได้แล้วครับนี่ เปื่อยหมดแล้ว นี่ เปื่อยหมดเด้นี่ นี่ครับ มาจับนี่เปื่อยหมดเลยครับ เดี๋ยวไว้จะเป็นเสื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่ครับ หลายคัก ไปเบิ่ง นี่ครับ มันเปื่อยแล้วครับ มันเปื่อย เปื่อยแล้ว จับขึ้นมันก็เปื่อยแล้วครับ เก็บได้บ่หมดครับพี่น้อง เสียดาย แต่มันเก็บได้หมดเด้อพี่น้องเอ้ย ของตา นี่ครับ เดี๋ยวเราเก็บออกมา มันเฒ่าครับนี่ มันเฒ่าแล้ว แต่ก็พอได้อยู่ดิ โอ้ เฒ่า เฒ่า นี่ครับ หลุดไปเลย โอ้ย นี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ มันสีก็เอาบ่ได้ที่มันเปื่อยครับ เอาเก็บปุ๊บมันก็เปื่อย พี่น้องเบิ่งครับ ดอกมันบานเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวไปทำมื้ออื่นมาแต่เช้า พี่น้องเต็มถุงไอ้เนี่ย ไป ขี่รถไปอีก โอ้ย สุดยอดแล้วครับ ว่าเป็นหมดแล้วพี่น้อง น้องเบิ่ง เบิ่งซอยกันครับ เบิ่งซอยกัน ผมสิมีแนวใส่บ่บัดนี้ หมดละเซียงฝ้ายบ่มีแนวใส่ครับ เต็มถุงแล้วไหม เบิ่งมาดิครับ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อันนี้เฒ่าแต่ว่าบานคักครับ แต่ว่าบ่ฉ่ำน้ำครับ มันบ่ได้อยู่ใกล้ใบไม้ ย่างมาอีกหน่อยก่อน ย่างอีกหน่อยพี่น้อง ขาวอากลากอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มเดิ่นเลยครับ โอ้ย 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 สั่นอยู่ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อน บ่มีถุงใส่หรอกพี่น้อง บ่มีถุงใส่หรอก ยัดมันลงไป มื้อที่สองครับ กับการมาหาเห็ด หม่องเก่าครับพี่น้อง หม่องเก่า แต่ว่าหม่องเก่าบ่ออกครับ มันขยับมาออก ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งครับ หม่องเก่าเมื่อวานบ่ออกครับ ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ นี่ดอกงามๆเลยครับ พี่ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง แม่งบัดนี้ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย เห็ดปวกครับพี่น้อง จุ่มนี่แม่นหมดเลยครับ เก็บก่อน หม่องเก่าเมื่อวานบ่ออกครับ เก็บ ครับ ดอกงามครับ มันบานก่อนครับ เสี่ยงว่าสิมาแต่เช้าเด้อครับ ว่านเมื่อยครับ ก็บ่เช้าปานใด 8 โมงเลย มาออกมาแต่เช้าอยู่แต่มาฮอดค่านั้นค่านี้ สวยครับ 8 โมง ว่านเข้ามาเกือบ 10 โมง อันนี้ว่าสิมาฮอดนี่ 7 โมง 8 โมงกว่าเลย โอ้ ยังคงออกต่อเนื่องครับ แต่มันขยับหม่องออกครับพี่น้อง หม่องเก่าเมื่อวานบ่ออก บ่มีจักดอกเลยครับ เก่าวัน เห็ดปวกรุ่นสุดท้ายของปีแล้วครับนี่ เป็นสัญลักษณ์ว่าหน้าหนาวสิมาแล้วครับ เพราะว่าเห็ดปวกน้อยรุ่นสุดท้ายแล้ว เห็ดปวก มันสิเกิดอยู่หม่องเก่า บ่เกิดครับพี่น้อง มันเกิดอยู่หม่องใหม่ ดอกเปื่อยก็เอาครับ เดี๋ยวเอาไปปั่นปลูกครับ เอาไปปั่นเฮ็ดเชื้อเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเชื้อให้พี่น้องเบิ่ง ให้ปั่น โอ้ย ดอกนี้คืองามแล้ว นี่ครับ ดอกนี้งามเลย จุ่มนี้อย่างงาม เอามา ปึ๊บ ดึงยากจังหน่อย ดินแก่น มันเป็นดินหิน นี่ครับ เห็ดสดครับ ผู้ชายเก็บเห็ดสดนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ผู้ชายเก็บเห็ดสดนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ ดอกงามๆ ครับ ที่เห็นบานก่อน บานแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเก็บจนกว่ามันสิหมดหมดครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ งามๆ เลยครับ สุดยอดครับพี่น้อง เห็ดสด ผู้ชายเก็บเห็ดครับ เห็ดสดๆ ครับพี่น้อง เห็ดสด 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 ได้เคิ่งตาครับ เลยเคิ่งครับ เลยเคิ่งตา ตาเสี่ยงหน่วยใหญ่อยู่เด้ หน่วยใหญ่หน่วยกว้างอยู่ น่าประมาณหลายโลอยู่ครับ 2-3 โลพุ้นละ โอ้ย มาแต่เช้าครับ ฮอดนี่8 โมง โอ้เมื่อยแห้ง เมื่อยเหงื่อครับพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดครับพี่น้องเก็บเห็ดเห็ดปวก เห็ดปวกปลายปี เห็ดปวกรุ่นสุดท้ายครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้นำแน่ก็แล้วกันครับสำหรับช่องเสี่ยงฝ่ายไร้บ้านเนาะหาอยู่หากิน หาปลาหาเห็ดหาสุยางสุแนว ที่เป็นการดำรงชีพครับ หากินได้นี่แหละ โอ้ เมื่อยพี่น้องมันหลายแห้ง เก็บที่แรกๆ เก็บตั้งแต่ดอกหน่อยครับเก็บเอาหมดครับเรื่องหน่อยเรื่องใหญ่เก็บหมดเลยพี่น้อง <laughs> เอาไปเอามาดอกหน่อยก็บ่เก็บ มันได้หลายขึ้น จักผู้ใดสิล้างครับพี่น้องวันนี้ นี่ต้นผู้ล้าง เมื่อวานก็เอาไปกระต้าหนึ่งแล้วครับ เมื่อวานก็เสียไปครึ่งหนึ่งเพราะมันเปื่อยมันเน่า มื้อนี้ก็เสียไปอีกส่วนหนึ่งครับ เอาเท่าที่เอาได้ครับพี่น้องเอาดอกเปื่อยก็ไป เฮ็ดเสื้อเดี๋ยวไปปั้นเฮ็ดเสื้อครับเดี๋ยวปั้นให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดเสื้อแนวใด ฝากตอนช่องเสียงฝ่ายไปนำแน่กันแล้วกันครับอำลาพระจากพี่น้องไปก่อน มื้อนี้เวลาหมดเวลาเสี่ยงสิไปแกงเห็ดก่อน เอาลาพระจากพี่น้องไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง